ผานยกร่องแบบใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ มาดูผานยกร่อง รูปแบบใหม่ครับ เอาไว้ใช้เอง โอ้น็อตใหญ่มากครับ ตัวนี้เป็นเหล็กฉากเหล็กฉากประกบนะครับ กระทู้ผานใหม่ครับ จะใช้บัวเก่า ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นแกน กระบอก กระบอกไฮดรอลิกของรถ รถแมคโครนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะ กับ เข้า เข้าร่องต้นไม้ครับเข้าร่องต้นไม้ แบบใหม่ครับก็ลองลองทำดูครับ ตัวนี้ก็ เป็นพื้นที่ใส่กระบะก็ได้ครับ ก็จะทำทำพื้นที่ใส่กระบะ ไว้ปลูกนั่งปลูกบนนี้เลยเออยกร่องด้วยปลูกไปด้วยครับ ปลูกทีละสามคนก็ได้ครับสามร่องตรงกลางร่องหนึ่ง ข้างร่องหนึ่งข้างในร่องหนึ่ง ไม่ไอเดีย ถือว่าดีครับ ตัวนี้ก็หมุนได้นะครับหมุนได้ เจาะรูไว้หมุนแล้ว ปรับตั้งได้ แบบไหมครับ เดี๋ยว ไปดูตอน ใช้งานจริงครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ อ่ะคลิปนี้บ๊ายบายแค่นี้ครับสวัสดีครับสั้นๆ